สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนจ้า อ่า มาพบพ้อกันอีกแล้วพี่น้องจ้า ในช่องสาวณีตามใจปาก มื้อนี้ได้ส้มพี่น้องจ้า อยากกินส้ม อ่า ในช่วงแบบคือว่าโอ้ถ่ายแหน่บ่ถ่ายแหน่ คือว่า อ่า สาวณีไปฉีดยาวัคซีน อ่า เข็มแรกก็เป็นง่วงเป็นซึม อันนี้เข็มที่สองก็เริ่ม เริ่มไข้แน่จ้ะ เข็มสองผ่านไปแล้ว อ่า มื้อนี้ส่วงแล้วพี่น้องก็สิพาพี่น้องมากินส้ม อันนี้คือ คือปรุงมาแล้วพี่น้อง ใส่น้ำปลาแดก ใส่ข้าวคั่ว อ่า น้ำตาล พริกมาเรียบร้อย อ่า บ้านสาวณีนี่เอิ้นบักเม่าเนาะจ้ะ บ่รู้ว่าแต่แต่ละแต่ละ อ่า แต่ละหม้องแต่ละที่เพิ่นจะเอิ้นคือกันบ่ อันนี้คือปรุงมาเรียบร้อยแล้วจ้ะ อันนี้เอาช้อนค้ำเอาให้พี่น้องเห็นนำจ้ะ คือปรุงมาแล้ว อันนี้คนเลยค่ะพี่น้องคะ อันเสียงเบาเสียงค่อยจั่งใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องจ้า บางคนก็ว่าคือเสียงเบาแท้ จักแม่นเว้าอิหยังจ่มหยังปะนะ ปะนะ เอาช้อนค้ำให้พี่น้องเบิ่ง
เหม็น
เบิ่ง <laughs> เอาช้อนค้ำพี่น้อง ค้ำให้พี่น้องเบิ่งจ้ะ อันนี้สิเป็นหมากค้อพี่น้อง สาวณีสิเอามาใส่นี่ค่ะ เอาบักค้อกับบักเม่าปะทะกันเลย คนน้อยก็อยู่ข้างๆ เอาแบ่งให้คนน้อยกินนำจ้ะ บ่ให้กินหลายดอก เดี๋ยวเดี๋ยวขี้แตก คนน้อยก็อยู่ข้างๆพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้พอดีได้เทิงบักเม่าเทิงบักค้อ เอ้า ผสมประสาน เอ็ม วี ไปเลยค่ะพี่น้องคะ คนใส่กันเลยจ้ะ คนไปเลย เพราะว่าปรุงมาแล้วเนาะจ้ะ ปรุงมาแล้วค่ะ ช่วงแล้ว มื้อนี้บรรยากาศช่วงบ่ายๆของมื้อนี้มาสาวณีบ่เว้าหลายเนาะพี่น้องเนาะ สาวณีพาพี่น้องมากินส้มเลยเด้อจ้า กินแล้วแล้วนี่ก็เข้าป่า เข้าห้องน้ำบ่ทันก็เข้าป่า เข้าป่าบ่ทันก็แล่นใส่ห้องน้ำอะ อืม มื้อนี้มาแบบหน้าสดๆเด้อพี่น้อง ส่วง อืม ฉีดแขนข้างนี้บ่ค่อยถนัดปานใดจ้ะ ข้างนี้อยากเคือง มัน มันเฮ็ดหยังบ่สะดวกแหมจ้ะ สิจับ สิตำ สิอิหยัง มันเฮ็ดยากค่ะพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็รู้สึกว่าไคแหน่เนาะ คิดฮอดอยากมาพบปะกับพี่น้องจ้ะ
อีกแล้ว
อุ๊ย ตกใจหมดเลย <laughs> ตกใจ เบาๆสิคะเบาๆ โอ้ยขอโทษขออภัยค่ะพี่น้อง อันอันบักค้อนี่คือคือปอกเปลือกแล้วก็เฮ็ดเป็นลิๆบานๆจั่งซี้ออกคือกินแบบได้เลยจ้ะ
อ้าวเปรี้ยว
เปรี้ยวๆ
นี่ก็เปรี้ยวอ่ะ ไม่ต้องซื้อ เปรี้ยว โอ้ยจะเปรี้ยว เปรี้ยว
อืม
เปรี้ยว อืม
เปรี้ยวเหรอคะ
ใช่ มันมีน้ำกินเหรอ
อืม เฮ็ดใส่น้ำตอนปลาแดกปลาแดกอ๊อเจ๊าะจังเลย สวัสดีกล้องยัง
จัง
อยากสวัสดีกล้อง อ่ะสวัสดีกล้องก่อน
สวัสดีค่ะ
ค่ะ โอ้ย
อ่านร่างกายแม่
โอ้ มืดบ่จ้ะพี่น้องจ้ะ มื้อนี้แดดเด้อจ้ะ แต่ว่านั่งอยู่ในอั่น อันเป็นโครงสร้างยังบ่ทันแล้วอีกหลังหนึ่ง <laughs>
ไม่กินละเปรี้ยว
โอเค
เปรี้ยว บ่ไหว ไปกันเด้อแม่
กินในบ่ได้ ยามขี้ขี้มันขี้ยาก โอ้ยขอโทษขออภัยจ้ะ เว้าบ่สุภาพ ยามถ่ายมันสิถ่ายยาก โอ้ย อืม
เผ็ด
อ่า เผ็ด อืม อ่า เทิงเผ็ดเทิงส้มมันเนาะ
เปรี้ยวอ่ะ
อืม โอ๊ย ค่ะ เครื่อง <laughs> เครื่องสิทกจั่งซี้ก็ทกยากคือแขนลอยแหมพี่น้อง มันเคืองแหมจ้ะ เข็มแรกฉีดฝั่งนี้ เข็มแรกนี่ ฉีดแบบนี้ เจ็บ โอ๊ย มื้อสองมื้อ เซา บ่ไข้บ่หยัง คืออันนี้เล่าเรื่อง อั่น สาวณีไปฉีดยาวัคซีนมาจ้ะ เข็มที่สองในวันที่ยี่สิบเจ็ดที่ผ่านมาสองสามมื้อที่ผ่าน สาวณีไปฉีดอีกเข็มหนึ่งฝั่งนี้แต่ว่า ปวดแขน มีอาการอะจ้ะ คือสาวณีปวดแขนแล้วก็ เป็นไข้ยามคืนจ้ะ เป็นไข้อยู่สองสองคืน ยังกลางวันบ่เป็น เป็นแต่ยามคืน อั่น เพิ่งยกได้เนี่ย ยังตึงตึงเด้อพี่น้องจ๋า ยังตึงตึงอยู่ แล้วเป็นแขนคือแขนลอยแขนแบบบ่เที่ยง พี่น้อง อ่า ทุกคนที่ไปฉีดเข็มสองเป็นคือกันบ่จ๊ะ
แม่เบิ่งหนู
โอ๊ย กินไปเล่าประสบการณ์ให้พี่น้องฟังจ้ะพี่น้อง เข็มแรกเข็มสอง อืม กินอย่างเดียวเด้อพี่น้อง <laughs> เผ็ด ส้ม โอ๊ย พี่น้อง บักค้อเบิด บักเม่าบ่เบิด เพียงเท่านี้ล่ะจ้ะ มาทักทายพี่น้อง ชั่วโมง สองชั่วโมง สิบนาที ห้านาที พอได้หายคิดฮอดเนาะพี่น้องจ๋า เอ่อ อันนี้ให้กินไป เว้าไป เล่าเรื่องเจ้าของไป เรื่องไปฉีดยาวัคซีนจั่งซั้นจั่งซี้พี่น้องว่าเราได้รับรู้นำกัน ได้รับรู้นำกันอะจ้ะพี่น้องจ๋า เผ็ด <laughs> ส่วงแซ่บลุกขึ้นได้ก็หาของต้ม แล้วก็มาทักทายพี่น้องจ้ะ จั่งใดก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เพิ่นเข้ามาติดตาม รับชมในช่องสาวณีตามใจปากนำแหน่จ้า อ่า ขอขอบคุณที่เพิ่นเข้ามารับชม อ่า จะเป็นผู้ใหม่หรือผู้เก่าสาวณีก็ขอขอบคุณหลายๆ เผ็ดพี่น้อง ลิ้นพัง จั่งใดก็ไปก่อนเด้อจ้ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนจ้ะ สวัสดีจ้า